เดิมเนี่ยผมเป็นผู้จัดการแบงก์หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลาออกมาเป็นผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าโบรกเกอร์ครับเหตุผลที่ผมสมัครอินดีมเนี่ยมีอยู่สามข้อนะครับก็คือหนึ่งเนี่ย มีคุณก้องอัครรัตน์นิติพล เป็นผู้ก่อตั้งคุณก้องเนี่ยก็คือเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ อินดีมมีแผนรายได้ที่ดีมาก ทำอยู่ราวๆเดือนหนึ่งผมก็มีรายได้เข้ามาเป็นรายได้ที่ ตอบได้ว่าเกินความคาดหวังของผมนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่พัศนีปันสีทองค่ะ ทำมาได้สี่เดือน ที่ขึ้นตำแหน่งเอ่อ Silver แล้วก็ Star ก็ได้เงินเป็นหลักหมื่น
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อหทัยรัตน์อำนาจวรรณพันธ์เป็นพยาบาลห้องผ่าตัดโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ หลายคนสงสัยว่าอายุและเยอะแล้วทำ แบบนี้ได้อยู่เหรอ ได้ทำไมจะไม่ได้ เพราะว่าใช้มือถือแค่นั้น อยากปลดหนี้ให้ตัวเอง ช่วยดูแลน้อง ช่วยดูแลแม่ เพราะว่าตอนที่ตัวเองทำงานอยู่ เป็นหนี้อยู่ตั้งสี่ล้าน ได้น้องช่วยเหลือ ช่วย แบ่งเบาภาระ ช่วยปลดเปลื้องพันธนาการหลายอย่างทำให้พี่ เอ่อ พบกับชีวิตใหม่ ตอนนั้นน่ะพี่ลำบากมากเลย จนขนาดว่าต้องกินข้าวกับซีอิ๊วละ แต่ว่า พอหลังจากตอนก่อนที่จะปลดภาระนั้นก็คือมันมาเจอแล้วไอ้นอกระบบ พนักงานมหาวิทยาลัยของรัฐ คือคนที่ออกจากราชการแล้วบรรจุเป็นพนักงานมหาลัยของรัฐของรัฐ คืออยู่นอกระบบ ได้เงินเดือนก็เอาไปปลดหนี้ใช้หนี้ใช้สินทุกอย่างทำให้เงิน บำนาญเนี่ยมีนิดเดียว ตอนนั้นอ่ะไม่เดือดร้อนหรอก แต่ตอนเนี้ยเดือดร้อนละ มารู้จักกับอินดีมเนี่ยไม่เสียใจเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าอินดีม วิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ยดีมาก ระบบที่วางไว้ดี สามารถสร้างให้เราเป็นเศรษฐีน้อยๆได้ อีกทั้งทีมที่ทำด้วยกันโค้ชเอ็มที่อยู่ร่วมกัน ได้รับข้อมูลจากทีมจากโค้ชเอ็มที่ดูแลมีสายสัมพันธ์ต่อกันเนี่ย อันเนี้ยคือสิ่งที่อยากจะบอกให้เพื่อนๆทุกคนว่า มาสมัครกันเถอะ มาอยู่ทำงานร่วมกับโค้ชเอ็มมาทำงานร่วมกับพี่ เพื่อเราจะได้เป็นเศรษฐีด้วยกัน
สวัสดีครับ ว่าที่เศรษฐีมนุษย์เงินล้านทุกท่านทุกคนครับ ผมดาบตำรวจอรุณสิงห์มี หรือว่าดาบรุณอินดีมนั่นเองนะครับ ผมรับราชการเป็นตำรวจตชดนะครับ อยู่ที่ตชดสองสี่ค่ายเสนีรณยุทธ์นะครับ ก็รับราชการมา สิบหก ปี ตอนนี้ก็เป็นหนี้อยู่ ล้านสี่นะครับ เป็นหนี้อยู่ล้านสี่เพราะว่าเรามาจาก ต้นทุนทางชีวิตเราไม่มีนะครับ มาจากครอบครัวที่ยากจนนะครับ พอสอบเข้ามาได้เป็นตำรวจก็ อยากจะมีบ้านมีรถนะครับ แล้วก็มีครอบครัวนะครับ ทุกอย่างเราก็ต้องกู้มาก่อน กู้สหกรณ์มาก่อนนะครับ มาซื้อบ้านซื้อรถมาแต่งงาน พอตอนนี้มีลูก นะครับ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น แต่ว่ารายได้ของเรามาจากทางเดียวก็คือมาจากเงินเดือนของตำรวจนะครับ มันก็เลยไม่พอ ค่าใช้จ่ายไม่พอนะครับ ดูนะครับ มีผู้แนะนำเกี่ยวกับธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะครับ มันเป็นธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ สามารถสร้างรายได้จากการเป็นผู้บริโภคและส่งต่อการเป็นผู้บริโภคให้กับคนที่เรารู้จักแค่สองคนเอง นะครับ ผมก็เลยลองศึกษาลองดูว่ามันเป็นไปได้ไหม มันผิดกฎหมายไหมนะครับ เพราะว่าเราเป็นตำรวจเราก็ต้องศึกษา แต่พอมาศึกษาดูแล้วมันสามารถตอบโจทย์ที่จะสร้างรายได้ที่จะปลดหนี้ปลดสินหลักล้านเราได้ภายในระยะเวลาอันสั้น และก็ มันมีรายได้ที่เยอะนะครับ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีผู้ผู้บริหารเป็นถึง คุณก้องนะครับ คุณก้องอัครรัตน์ดีพลนะครับ เป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน นะครับ แล้วก็ทีมผู้บริหารก็มืออาชีพ เชิญชวนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้เข้ามาทำธุรกิจตัวนี้นะครับ ได้สามเดือนแล้วนะครับ ก็เริ่มมีผลลัพธ์มีรายได้เข้ามานะครับ ก็เริ่มที่จะมีเงินนะครับ ที่จะมาใช้จ่ายจุนเจือในครอบครัว นะครับ อ่าตอนนี้ครอบครัวก็ดีขึ้นนะครับ ผมจึงอยากจะเชิญชวนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าอยากจะหาทางออกให้กับชีวิตนะครับ ผมคิดว่าอินดีมนะครับ ธุรกิจที่ผมทำอยู่อยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีชื่อว่าอินดีมนะครับ เป็นธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ ผมเชื่อว่าอินดีมนะครับ เป็น ทางเลือกทางรอดนะครับ ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ที่จะสามารถสำเร็จได้นะครับ ที่จะสามารถมีชีวิตที่เป็นอิสระภาพได้นะครับอินดีมโปรเจกต์ ความสำเร็จของคุณคืองานของความสำเร็จของคุณคืองานของเราครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆว่าที่เศรษฐีเงินล้านทุกๆคนด้วยนะคะ ชื่อเตยสุภัสสรศรีไลนะคะ เตยก็ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นลูกจ้างทั่วไปที่เทศบาลนครอุดรธานีนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการนั่นเอง ที่เตยตัดสินใจมาทำอินดีมก็คือเอ่อเตยพบว่ารายรายได้ของเตยเนี่ยไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไปนะคะ แล้วก็ทำให้เกิด การกู้หนี้ยืมสินนะคะ มีภาระเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เตยก็เลยอมองหา อาชีพหรือว่าการสร้างรายได้ทางอื่นที่จะช่วยในการ หารายได้นะคะ ให้เตยเพิ่มขึ้น แนะนำให้เตยรู้จักกับโค้ชเอ็มตัง แล้วก็ส่งแผนรายได้ของโค้ชเอ็มตังให้เตยดู ซึ่งพอเตยได้เข้าไปดูแล้วเตยก็รู้สึกว่าเตยเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ เป็น เป็นบริษัทที่มีแผนธุรกิจได้เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็ชัดเจนยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ พอหลังจากที่เตยได้ตัดสินใจทำธุรกิจอินดีม เตยก็เลยได้ มีรายได้เพิ่มขึ้น มีเงินหมุนเวียนในกระเป๋าเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ใช้หนี้ หนี้เบาบางลงนะคะ ทำให้เตยรู้สึกว่าเตยมีความสุข เตยรู้สึกว่า เตยไม่ต้องเป็นหนี้นะคะ การทำงานก็มีความสุขขึ้นเพิ่มด้วยนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนอินดีม และว่าที่มนุษย์เงินล้านทุกๆคนนะครับ ผมชื่อสุบิน เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีนะครับก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สองถึงสามร้อย กิโลนะครับ ใน ระยะเวลาที่ผมทำงานมาก็เกือบจะสามสิบปีนะครับฟังไม่ผิดนะครับสามสิบปีมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา ก็มีกินมีใช้แบบหมุนเวียนไปเรื่อยแต่ไม่มีตังเก็บนะครับ ได้มาก็ใช้ไปได้มาก็ใช้ไปนะครับอย่างที่เขาบอกว่าหาเช้ากินค่ำนะครับ มันก็ ไม่มีเงินเป็นก้อนนะครับ ถ้าจะได้ก็ต้อง อ่าเกษียณนะครับถึงได้เป็นก้อนก็อีกอีกอีกยาวไกลนะครับ ก็ผมจึง อยากจะหา รายได้เสริมครับอยากจะมีรายได้เสริม ก็เลยหาตามเฟซตามอะไรนะครับพอดีมาเจอใน Facebook นะครับ มาเจอของ โค้ชเอ็มตัง เป็นคลิปที่ล่าสุด ล่าสุดที่สุดครับผมก็เลยเข้าไปศึกษาก็ เห็นรายได้ก็พูดคล้ายๆกันนะครับ พอผม ศึกษาดูเสร็จแล้วก็มีคนรู้สึกว่าเออมันเป็นไปได้นะ มันเป็น เงินเก็บเงินอะไรถ้าเราทำได้นะครับผมเลยติดต่อไปคุณเอฟ ติดต่อโค้ชเอ็มตังไปนะครับ ก็ ไปสมัครเลยไม่รีรอนะครับ ก็ ศึกษาอะไรหลายอย่างหลายอย่างจากโค้ชนะครับมีความรู้สึกว่า วิธีคิดของเรามันจะเปลี่ยนไป จากที่เราคิดบวกแล้วว่าไม่คิดอะไรเลย ก็มี mindset ขึ้น คิดบวกขึ้น มันมองโลกในแง่ดีขึ้นนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนผู้มุ่งหวังทุกๆท่านนะครับที่อยากจะมีรายได้เสริม ก็ลองมาศึกษาดูที่อินดีมนะครับ
ชื่อต่ายนะคะ รุ่งทิวากุลณี สำหรับตัวต่ายแต่เป็นคนหนองคายนะคะ ตอนนี้ประกอบอาชีพอิสระเนาะอืมในมุมมองของต่ายนะคะ แต่เชื่อว่าทุกๆคนต้องการอยากจะมีชีวิตที่ดี ต้องการอยากจะมีประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหมคะอืม แต่เชื่อว่าไม่มีใครหรอกที่อยากจะเป็นหนี้ แล้วก็ไม่มีใครหรอกที่อยากไม่อยากจะมีรายได้ใช่ไหมคะ ทุกๆคนต้องการที่จะมีความสุขรอยยิ้มนะคะ แล้วก็อิสรภาพให้กับตัวเองทั้งนั้นใช่ไหมอืม แล้วทำไมโปรเจกต์อินดีมถึงสามารถตอบโจทย์ใจได้นะคะ ก็เพราะว่าธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจที่สามารถเริ่มได้ง่าย ทำแล้วมีรายได้จริงนะคะอ่าแถมเป็นธุรกิจที่สามารถสานต่อให้กับอนาคตลูกต่ายได้นะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องขายสินค้านะคะอ่าไม่จำเป็นต้องมานั่งตื้อง้อขอขายให้กับใครนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษาใหญ่โตนะคะ แต่อินดีมสามารถรับรายได้นะคะ จากการเป็นผู้บริโภคโดยตรงนะคะอ่าอินดีมยังสามารถทำควบคู่กับงานประจำเราได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แต่ก็อยากจะฝากถึงนะคะ รายได้อินดีมนะคะ สามารถทำแล้วมีรายได้เร็วนะคะทำแล้วมีรายได้เยอะนะคะทำแล้วได้นานนะคะ สามารถตอบปลดหนี้ให้กับทุกคนได้ระยะอันสั้นอย่างแน่นอน แล้วก็สามารถปลดหนี้ให้กับทุกๆคนได้ไวพออย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจอยนะคะ นิธินันท์คำสุข จอยเป็นแม่บ้านอยู่ที่สมุทรสาคร สาเหตุที่มาทำอินดีม ก็เพราะว่าอยากมีงานทำ อยากมีรายได้เข้ามา โดยที่จอยไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน สามารถเลี้ยงลูกด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยได้ค่ะ เพราะอินดีมสามารถทำงานบนมือถือเครื่องเดียว อยู่ที่ไหนก็ทำได้นะคะ ท่านที่มีงานประจำก็สามารถทำงานอินดีมคู่ไปด้วยก็ได้ค่ะ ท่านที่อยากเปลี่ยนชีวิต อยากมีเงินใช้ อยากมีเงินไปใช้หนี้ อยากมีเงินให้พ่อให้ให้แม่ อยากลืมอยากลืมตาอ้าปากได้ ก็ขอแนะนำนะคะ
ສະບາຍດີ ຂ້ອຍຊື່ແສງຫຼ້າ ຂ້ອຍມາຈາກ ສປປ ລາວ ຂ້ອຍເປັນພະນັກງານເຮັດວຽກປະຈຳເນາະ ຂ້ອຍເຮັດວຽກຫັ້ນມາໄດ້ແປດປີເກົ້າປີແລ້ວ ແຕ່ບໍ່ມີແນວໂນ້ມວ່າຂ້ອຍຫັ້ນຊິເກັບເງິນຄຳໄດ້ເປັນກຳເປັນກ້ອນເນາະ ຍັງບໍ່ມີເຮືອນຢູ່ ຍັງບໍ່ມີລົດໃຫຍ່ຂີ່ ຍັງບໍ່ມີແບບເງິນທີ່ຈະໃຊ້ຈ່າຍແບບໃຫ້ມັນພຽງພໍ ແລ້ວຂ້ອຍກໍມີຄອບຄົວ ຂ້ອຍມີລູກຄົນໜຶ່ງ เรามามื้อหนึ่งเราก็บ่รู้วิธีทางสิสิเอาเงินมาแต่ไสเนาะจะให้มันได้หมดทุกอย่างที่จะกล่าวมาทางที่ผ่านมาเนาะ ก็เผอิญมื้อนั้นหั้นนะเขาเบิ่ง YouTube เขาเบิ่ง YouTube แล้วก็เห็นคลิปว่าอายุน้อยร้อยล้าน ป๊าดปะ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 เขาเฮ็ดแบบใดเขายังเป็นอายุน้อยคือว่าจะได้ร้อยล้าน ขนาดน่ะ เราก็เลยเข้าไปเบิ่ง YouTube อันนี้เลื่อนไปเลื่อนมาเห็น อันบริษัทอินดีม แบบเขาว่าปลดหนี้ให้ทุกคนได้ โดยที่เราลงทุนเทื่อเดียว แล้วเราได้ตลอดชีวิตแบบนี้เนาะ คลิกเข้าไปเบิ่งพอดีเห็นอันคลิปโค้ชเอ็มตังก็เลยเลื่อนเข้าไปเบิ่งว่าเออ เลื่อนเข้าไปเบิ่งแล้วก็เห็นว่าเออบริษัทอินดีมเนี่ยนะสามารถปลดหนี้ได้สามารถเฮ็ดให้ทุกคนมีรายได้ พนักงานเฮ็ดเวียกประจำก็เฮ็ดได้บ่ได้จำแนกชนชั้นวรรณะแต่เราก็คิดว่าเออเราก็คนหนึ่งแหละ ที่เราจะเข้าไปเฮ็ดนะคิดอยู่ในใจนี่ว่าข้อยต้องเฮ็ดให้ได้คือคนอื่น หลังจากนั้นมาเราก็ก็เลยตัดสินใจเข้าไปเบิ่งมีแผนการตลาดเนาะมีการเซ็นสัญญาเขาว่าถูกต้องตามกฎหมายและอีกอย่างเป็นหยังเรายังเข้าไปเบิ่งให้มันถึงที่สุดก็ญ้อนว่าเราเป็นคนต่างประเทศ อันหนึ่งไทยอันหนึ่งลาวเนาะเขาสามารถตั๋วต้มเราได้บัดนั้นมาแล้วก็เลยพิมพ์คำว่าสนใจลงในคลิปเอ็มตังเนาะแล้วก็เลยแบบมีเห็นมันจะมีไลน์แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจ แล้วก็คลิกเข้าไปมันจะมีไลน์เด้งขึ้น เราเริ่มแต่นั้นมาแล้วก็มีความปรึกษาหาปรึกษาหาโค้ชเอ็มตังว่าเฮาเฮ็ดแนวใดเฮายังได้เงินจากบริษัทอินดีม หรือว่าเฮาเป็นคนขายหรือว่าแบบเป็นคนขายหรือว่าเฮาต้องสต็อกสินค้าเฮาต้องได้เสียค่าเท่าใดค่าธรรมเนียมเท่าใดเนาะลงทะเบียนแบบใดเพิ่นว่าลงทะเบียนนั้นฟรีแล้วก็สมัครฟรีลงทะเบียนกับสมัครมันอันเดียวกันเนาะก็ฟรีว่าซั่นโอ้ยแบบนี้นะข้อยต้องตัดสินใจเข้าไป หลังจากนั้นมาเราค่อยก็เข้าตัดสินใจเข้าไปตอนทำอิฐค่อยว่าจะเอา S ถัดมามีความคิดมีแนวโน้มเปลี่ยน M M ก็คือโอ๊ยมันยังบ่คักเอา L ตัดสินใจเอาโค้ช เอ็ม ตังเอา L เด้อแล้วก็เลยให้เพิ่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ได้มีรายรับแต่หวังว่าบริษัทอินดีมจะเอารายรับแล้วก็ผลประโยชน์มาให้ข้อยที่อยู่สปป.ลาวได้
ก็สวัสดีครับ ว่าที่เงินล้านทุกคนผมนายพร้อมพงษ์บุดีอ้วน ตอนนี้ผมทำงานประจำอยู่ที่บริษัทอุตสาหกรรมยานยนต์แห่งหนึ่ง และคงจะรู้ดีว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ ตอนนี้มียอดขายที่ลดลงทำให้ไม่มี โอ ที ไม่มี รายจ่ายที่จะมาจ่ายพอ มาก รายจ่ายที่เท่าเดิมแต่รายรับไม่เท่าเดิม ทำให้ผมต้องหา งานเสริม ก็เลยได้ไปศึกษาหาดูที่ Google และ YouTube ก็ไปเจอคลิป ของโค้ชเอ็มตัง ที่ได้ทำไว้ก็ได้เข้าไปศึกษา ก็เลยได้สนใจ ก็เลยติดต่อไปทางโค้ชเอ็มตัง ในการตัดสินใจที่จะมาทำบริษัทอินดีม ก็การตัดสินใจของผมก็ ไม่นานนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วัน และ สุดท้ายนี้ถ้าอยากมีเงินล้าน ต้องมาทำบริษัทอินดีมนะครับ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเอ่อที่อยู่ ต่างแดนทุกคนนะครับ ที่มาหาเงินเมืองนอก ที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเหมือนผม ผมได้เจอ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง บริษัทบริษัทหนึ่งที่ก่อนมีคนแนะนำ น้องชายผมเองแนะนำมาฮะ อินดีมครับอินดีม พอผมตรวจตรวจเช็ค ตรวจเช็คเข้าไปเนี่ย ก็ไปเจอ เจ้าของบริษัทที่เป็นบริษัทที่ว่าอินดีมเนี่ย เป็นงานคล้ายๆงานเครือข่าย งานเครือข่าย ผมเช็คเข้าไปก็เป็นคนคนเดียวกันกับเป็นคุณก้องฮะคนคนเดียวกันกับไออายุน้อยร้อยล้านเพราะว่าผมติดตาม รายการเขาอยู่ประจำเป็น กดติดตามเขาทุกทุกคลิปเลยผมดูเกือบทุกคลิปถ้ามีเวลาว่างผมก็ดู มันมันเกิด มันทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็ผมก็เห็น คนรวยๆคนที่เขามีเงินร้อยล้านพันล้านเขา เขาต้องทำยังไงข้อด้อยข้อเสียเขาก่อนที่เขาจะได้เป็นอย่างนั้นเขาทำอะไรบ้างยังไงบ้าง เขา ผมก็เกิดมีแรงบันดาลใจ ผมก็เลยโทรไปหาน้องชายที่เขาทำอินดีมอยู่แล้วเขาเขาได้ส่งคลิปมาให้ผมก่อนหน้านั้นดูแต่ผมยังไม่ได้สนใจเท่าไหร่ พอผมมาศึกษาทีหลังแล้วผมก็ ค่อยมา นั่นทีหลังค่อยมา ติดใจทีหลังแล้วผมไปสอบโทรไปถามน้องชายแล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไร มามากมาย ผมก็เลย คุยกันแค่สองวันผมก็เลยสมัครเลย ก็เชิญชวนเข้ามาสมัครกันเยอะนะครับ ผมก็ผมว่าดีนะผมดู ดูจากคลิปดูจากแพลตฟอร์ม มีทั้งผู้บริหารก็โอเค แผนงานของแผนงาน ก็โอเค ผลิตภัณฑ์ผมก็เข้าไปดูผลิตภัณฑ์ก็โอเคนะครับผม ก็ดีมากๆก็เชิญชวนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กตานะคะ กันตินันมหาชัย ก็ประกอบอาชีพนะคะ เป็นสาวโรงงาน เอ่อ อยู่ที่กรุงเทพค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่คนกรุงเทพหรอก ก็เป็นคนอีสานเนาะ มาจากอุดรธานีนะคะ ก็มาทำงานหาเงิน เลี้ยงตัวเอง เลี้ยงครอบครัวนะคะ ก็ทำไมถึงมาทำอินดีมนะคะ ก็มีเหตุผลง่ายๆเลย เงินไม่พอใช้ ต้องการหารายได้พิเศษ อาชีพเสริม ตัวไหนที่จะสามารถนะคะ ช่วยให้เราได้เงินเพิ่มขึ้น ก็พอดีมาเจอโปรเจกต์หนึ่ง เขาเรียกว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ <laughs> มองแล้ว แล้วก็สักพักหนึ่ง อ้าว มีด้วยเหรอโปรเจกต์นี้นะคะ ก็เข้ามาดู เข้ามาศึกษา ดูคลิป ตัดสินใจเลย ทำ ยังไงฉันก็ต้องทำ เพื่อเงิน ไม่ได้คิดอะไรเลย เนาะ เพราะว่ามีเงิน ความสุขก็ต้องตามมา เวลาเราก็มีด้วย มันไม่ได้มีอะไรที่เราทำไม่ได้เลยนะคะ ดูแผนงานแล้วทำได้ ถึงเราจะไม่ได้จบสูง การศึกษาไม่ได้จบสูงมากมายอะไร เป็นแผนการตลาดง่ายๆ เชื่อตุ๊ก ตุ๊กทำได้ คุณก็ต้องทำได้ มาลองทำอินดีมกับเรานะคะ รออยู่นะคะ
ทำไมถึงทำอินดีมล่ะครับ มันก็ต้องมาถึงจุดเปลี่ยนที่ชีวิตของเรามีอายุเยอะขึ้น แน่นอนครับว่าเราอาจจะรอการสำเร็จของเราได้ในเมื่อไหร่ก็ได้ อาจจะอีกสิบปี อาจจะอีกยี่สิบปี หรืออาจจะอีกสามสิบปีก็ได้ แต่มีใครคนหนึ่งครับ ที่รักเรามากที่สุด อาจจะรอเราไม่ได้ พอผมได้มาเห็นจุดนี้แล้ว เลยรู้สึกว่าเราต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อที่ให้คนที่รักเราที่สุด ได้ประสบความสำเร็จไปกับเราด้วย มีชีวิตที่ดีขึ้น มีเวลาที่ดีขึ้น มีสุขภาพที่ดีขึ้น เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่เราเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้น สี่สิบสอง Millionaire เป็นระบบที่ไม่จำเป็นต้องไปชักชวนใครอีกเลย เป็นระบบที่สามารถทำให้เรา success ได้ โดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านเลย และ สี่สิบสอง Millionaire เลือก อินดีม Partner ครับ ขอบคุณครับ
ทำไมธุรกิจอินดีมถึงน่าทำ ผมมองว่าธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจเครือข่ายที่นำเสนอทุกๆอย่างทุกๆมุมแบบตรงไปตรงมา เช่นเราสามารถทำแบบนี้ได้โดยที่ถูกกฎหมายเราก็จะทำอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายเราก็จะไม่ทำสินค้าเราก็ตรงไปตรงมาว่าสินค้าในทุกๆแบรนด์ของมันมันจะมีข้อดีของมันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแพ้ไหมใช้แล้วเห็นผลไหมชีวิตเราเปลี่ยนไหมชีวิตเราดีขึ้นไหมสุดท้ายแล้วอินดีมก็นำเสนอว่าเอาสินค้าไปลองใช้ใช้ไม่ดีเลิกใช้ไปเลยก็ไม่ต้องใช้มันซะแล้วก็ไปทำอย่างอื่นซะเพราะคุณไม่ถูกกับสินค้าของเรามันก็มีเป็นไปได้แต่ความตรงไปตรงมาที่ดีที่สุดของเราก็คือว่าเราเป็นธุรกิจหนึ่งเลยที่จะบอกว่าคนไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆแล้วเกิดรายได้ขึ้นได้ในการทำธุรกิจเครือข่ายในตามความเข้าใจของบริษัทอินดีมคือเราสมัครเข้ามาเราเป็นสมาชิกแล้วเราต้องออกไปทำงานครับถ้าไม่ชอบทำอย่างที่ว่าเลยว่าเราก็กลับไปดูผลลัพธ์เราอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ไหมการจะได้ผลลัพธ์แบบนี้มันต้องทำแบบนี้ขึ้นมาไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆแล้วเราจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ขึ้นมาไม่อย่างนั้นเนี่ยคือคนที่นั่งเฉยๆแล้วลงทุนหรือทำอะไรบางอย่างแล้วมันรวยมันมีบนโลกป่านนี้เนี่ยมันคงไม่มีคนจนในโลกนี้อีกแล้วโลกนี้โคตรน่าอยู่เลยเพราะฉะนั้นแล้วในธุรกิจเครือข่ายที่ชื่ออินดีมผมนำเสนอเลยว่าเราจะต้องทำธุรกิจอย่างตรงไปตรงมาคุณจะต้องทำถึงจะมีรายได้แต่ธุรกิจอินดีมเราก็นำเสนออีกว่าถ้าเกิดเราทำได้มากพอเราขยันมากพอเราก็มีเครื่องมือช่วยเหลือมากพอที่จะสามารถทำให้คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งสามารถสร้างรายได้จากหลักพันขึ้นเป็นหลักหมื่นเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านได้และบทพิสูจน์ที่ผ่านมาเกือบสองปีมันก็มีเยอะมากๆเลยที่คนธรรมดาธรรมดาเดินทางทำงานตามขั้นตอนของอินดีมและจับส่งผลลัพธ์หรือจะมีผลลัพธ์แบบนั้นได้เพราะฉะนั้นนี่คือความตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นถ้ากะสมัครเข้ามาแล้วอยู่เฉยๆไม่มีทางที่จะมีรายได้กับธุรกิจที่ชื่ออินดีมแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าตัวเราสมัครเข้ามาแล้วเราทำเรามีทุกอย่างพร้อมเรามีความพร้อมทางด้านสินค้าแผนการตลาดหรือตัวของประธานบริษัทคือพี่ก้องเองก็พยายามทำทุกๆอย่างเต็มที่เพื่อจะนำเสนอหรือจะผลักดันพี่ๆสมาชิกทุกคนที่ตั้งใจและก็ขยันทำงานให้มีรายได้มากกว่าที่เขาจะคาดคิดได้อันนี้คือความตรงไปตรงมาของอินดีมเพราะว่าด้วยสถานการณ์นะยกตัวอย่างในสถานการณ์ที่เป็นเป็นสถานการณ์พิเศษอย่างเช่นสถานการณ์ตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้เนี่ยในหลากหลายธุรกิจมากเลยที่เขามียอดขายเคยมียอดขายดีๆกันมากๆยอดขายตกลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามอุตสาหกรรมอะไรก็ตามเนี่ยยอดขายเข้ามาตกเหลือสิบเหลือศูนย์บางทีก็เหลือศูนย์เลยก็ได้แต่ว่าธุรกิจอินดีมเนี่ยในเดือนมีนาแล้วก็เมษาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นธุรกิจที่มียอดขาขึ้นครับมันเป็นยอดขาขึ้นเราพิสูจน์จากไหนไม่ใช่บริษัทยอดขึ้นอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ของคนที่ทำธุรกิจอินดีมสมาชิกของอินดีมสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเยอะแยะมากมายหลายคนสร้างรายได้ต่อวันนะหลักร้อยต่อวันหลักพันหลายคนมากๆที่จะสร้างรายได้ต่อวันหลักหมื่นได้จนกระถึงขั้นแบบบางคนเนี่ยได้แบบต่อครอบครัวเลยวันหนึ่งเป็นแสนก็มีแล้วมันไม่ใช่ได้แค่กลุ่มคนเล็กๆมันขยายเป็นวงกว้างครับหลักหมื่นต่อวันนะครับเป็นร้อยคนหลักพันต่อวันเนี่ยเป็นหลักพันคนเลยและหลักร้อยต่อวันเนี่ยเป็นหลักหลายพันคนมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถเอาตัวรอดแล้วก็มีชีวิตที่ดี ในสถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์พิเศษอย่างช่วงโควิด สิบเก้า ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อสถานการณ์ปกติ ผมก็มั่นใจว่าธุรกิจอินดีมก็จะเป็นธุรกิจที่ก้าวกระโดดขึ้นไปอีกนะอีกขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ตัวอินดีมเนี่ยเราพิสูจน์ออกมาแล้วด้วยสถานการณ์ธุรกิจเศรษฐกิจโลกหรืออะไรก็ตามต่างๆนานาเนี่ยเราพิสูจน์ตัวเองออกมาแล้วครับว่าเราเป็นธุรกิจที่น่าสนใจสามารถปรับตัวเองหรือยืดหยุ่นให้เข้ากับสถานการณ์ของโลกได้ แล้วที่สำคัญที่สุดคือสมาชิกของเราเนี่ยได้วางรูปแบบการทำงานไว้ครบแล้วแล้วก็ไว้พร้อมแล้วสำหรับคนที่จะเข้ามาสมัครวันแรก เขาสามารถที่จะเดินตามคนที่มีรายได้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นต่อวัน หรือหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านต่อเดือน เราวางเส้นทางตรงนี้ไว้ให้แล้ว แค่เดินเข้ามาแล้วก็ทำตามคนเหล่านี้ให้ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยากอย่างที่ผมว่าครับ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะ ถ้าเราจะมีรายได้หลักล้าน เราไม่จำเป็นจะต้องใส่เวลากับมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เรามีเวลาให้กับมันมากพอในการสร้างหรือเดินตามเส้นทางเหล่านี้เราก็จะสามารถสร้างรายได้ของมันได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าธุรกิจอินดีมน่าสนใจมากๆครับ
เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ